จากข่าวที่ออกไปตามสื่อต่างๆนะคะว่าพลทหารที่แช่น้ำที่อยู่ในน้ำนั้น มีอาการคันในร่มผ้า บางรายนั้นถึงกับว่ามีหนองมีเน่ากันเลยทีเดียว วันนี้ค่ะเราจะพามาเปิดผ้าดูกันให้เห็นชัดๆเลยนะคะว่าพลทหารที่บางใหญ่นั้นเขามีอาการกันตามข่าวหรือเปล่าค่ะ
โรคที่พบบ่อย ๆ ก็จะเป็นแผลน้ำกัดเท้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจ็บป่วยทั่วไปค่ะ เท่า เท่าที่อยู่ยังไม่เคยมีใครมาปรึกษาเรื่องนี้นะคะ
พลทหารที่ช่วยหน่วยแพทย์คนนี้ยอมรับว่า อากาศที่ร้อนและน้ำที่เริ่มเน่า เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการผิดปกติ
แผลจะเริ่มเปื่อยนะฮะก็จะมีพวกสะเก็ดมีพวกน้ำหนองแล้วครับอันนั้นก็คือส่งโรงพยาบาลพาไปโรงพยาบาลนะครับผู้พันท่านก็เอ่อบอกว่าถ้าเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับน้ำก็จะไม่ให้ลงน้ำเลยครับ
ได้รับคำแนะนำมานะครับ โดยผู้บัญชาทุกระดับชั้นก็ได้เน้นย้ำในเรื่องการดูแลผู้ใต้บัญชา ก็มีชุดแพทย์เคลื่อนที่ของกรมแพทย์ทหารบกนะครับ เข้ามาดูแลแล้วก็โรงพยาบาลประจำพื้นที่ครับ เราก็จะพิจารณาให้มีการพักผ่อนแล้วก็ทำความสะอาด <coughs> ร่างกาย เครื่องแต่งกายหมุนเวียนกันออกมาวันเว้นวันนะครับ
พลทหารนายนี้ยอมเปิดใจถึงโรคที่มากับน้ำที่ตัวเองได้เจอ
ก็ใส่รองเท้าบูทเนี่ยแต่ว่าเดินลุยน้ำหนูเห็นกางเกงก็ยังเปียกน้ำก็ยังเข้า ไม่กลัวมันจะกลับมาเป็นอีกเหรอะคะ
ก็ทายาก่อนลงใช่ไหมครับ มันก็ป้องกันได้ระยะหนึ่งอยู่
ค่ะแล้วนอกจากอาการคันรองเท้าแล้วเนี่ย ตรงอื่นคันไหมคันหูไหม
มันมีครับ
อ๋อมีด้วยเหรอ
ใช่ครับ คันคันตามซอก
ตอนนั้นตอนนั้นลงลงน้ำลึกแค่ไหนคะ
แล้วก็ประมาณเนี่ย เท่าเท่าขาเนี่ยครับ
เวลามันมีคลื่นมันก็ซัดมาโดนบ้างอะไรบ้าง
ครับผม ครับ ครับ
มันมีเม็ดมีตุ่มยังไงไหมคะพี่
มันมันเป็นเหมือนกากอะครับ
อืม
ครับ
แล้วเราทำยังไงตอนที่คันเนี่ย บอกผู้บัญชาการไหมว่าเฮ้ยมีอาการแบบนี้หรือว่าอายไม่บอกใคร
ก็ หนึ่งก็คืออายแล้วก็ทางผู้พันท่านให้ทำวันเป็นวันก็แล้วก็เราก็ใช้ยาไปด้วย แล้วพอเราไปถึงที่พักเราก็รีบอาบน้ำครับก็
ได้คุยกับเพื่อนไหมแลกเปลี่ยนกับเพื่อนไหมว่าเฮ้ย
ครับ เพื่อนก็เป็นครับ
มีอาการอย่างเงี้ย
เพื่อนก็เป็นครับ
อ๋อเพื่อนก็เป็นค่ะ
ครับ แล้วก็ใช้ยาทา
อืม
ก็หายครับ
รู้สึกขยาดบ้างไหมแบบคันอะไม่อยากทำแล้วอะ
เปล่าครับ ผมทำทำ
ทำไมถึงทำ
เอ่อคุมผมคิดว่าเป็นงานที่ดีแล้วก็ได้ช่วยเหลือประชาชนนี่ก็สุดยอดแล้วครับ
ถ้าสมมุติว่าอาการคันเนี่ยมันลุกลามจนหนักมากไปกว่านี้ ตัวเองเป็นอะไรไปคิดว่ามันคุ้มไหมกับการทำเพื่อประชาชนแล้วตัวเองต้องเจ็บ
คุ้มครับ ผมคิดว่าคุ้มครับ
แม้จะมีอาการคันมีตุ่มหรือว่าเป็นน้ำกัดเท้ากันบ้างนะคะ แต่ว่าพลทหารทุกนายนั้นก็พร้อมที่จะดูแลรักษาตัวเอง ให้หายเป็นปกติเพื่อกลับมาให้บริการประชาชนต่อไป โดยที่บอกว่าตัวเองนั้นพร้อมที่จะสู้ สู้เพื่อประชาชนค่ะ อนุชิตบุญสุขศรีถ่ายภาพ รังสิมาสรึงคานฤมิตรทีมข่าวระวังภัย รายงาน